พลังของเป้าหมาย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้ง กฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง วันนี้เรามาพูดถึงพลังของเป้าหมายกันค่ะ บางคนอาจจะย้อนถามกลับมาว่า ทำไมชีวิตต้องมีเป้าหมาย แล้วฉันต้องตั้งเป้าแบบไหน แต่แค่ฉันใช้ชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆ ก็น่าจะพอแล้ว ฉันมีกินมีใช้ก็ดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมายใหญ่โตอะไร ถ้าคุณคิดได้แค่นี้ บอกได้เลยนะคะ ว่าชีวิตคุณก็อยู่แค่นี้ต่อไป การเอาชีวิตให้รอด อยู่ไปวันๆ มันเหมือนกับต้นไม้ ที่เกิดมาแล้วไม่ได้รับการดูแล ไม่มีการใส่ปุ๋ย ไม่ได้รดน้ำ อยู่ตามยถากรรม รอดก็โต ไม่รอดก็ตาย หรือถ้ารอดก็ไม่ออกดอกออกผล ไม่มีประโยชน์กับใคร สุดท้ายก็ตายไปโดยไม่ทิ้งอะไรไว้เลย นอกจากซากที่เป็นได้แค่ปุ๋ยที่ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์หรือเปล่า แล้วใครก็ตามที่ปล่อยให้ชีวิตเป็นแบบนี้ คุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ความสุขเป็นอย่างไร การพัฒนาชีวิตหรือการเติบโตของชีวิตเป็นอย่างไร แล้วสุดท้ายคุณก็จะตายไปโดยไม่สร้างคุณค่าอะไรไว้ให้กับโลกนี้เลย เอาเป็นว่าทุกคนที่ฟังคลิปของครูบุ้งอยู่ ครูบุ้งเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมาย อย่างน้อยก็เพื่อทำให้ชีวิตของตัวเอง หรือครอบครัวของตัวเองดีขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่ หรือไม่ก็เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง การที่เรามีเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ การเดินไปสู่เป้าหมาย โดยการเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ไว และจะทำให้เรามีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆ เพราะเราจะมีความมั่นใจว่าเราสามารถทำให้มันสำเร็จได้ เป้าหมายสำคัญกับทุกคนในการใช้ชีวิต เพราะอย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเราใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร บางคนอาจจะแค่ต้องการบ้านสักหลังเพื่อครอบครัว รถสักคันเพื่อที่จะเดินทางสะดวกสบาย หรือเงินสักก้อนเพื่อที่จะทำธุรกิจเล็กๆเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร มันคือพลังที่จะทำให้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้า เพื่อเป้าหมายที่คุณวางไว้ ดังนั้นเป้าหมายจึงมีความสำคัญมาก ซึ่งเราจะทำตามได้หรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเรามันมีค่าและสำคัญกับชีวิตของเรามากแค่ไหน แต่ครูบุ้งเชื่อว่าทุกๆเป้าหมายที่เรามีในชีวิต มันคือพลังที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น เพราะอย่างน้อยคุณก็จะพยายามทุกวิถีทางที่จะไปให้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ ถ้าวันนี้คุณทำเป้าหมายเล็กๆได้แล้ว ก็จงวางเป้าหมายต่อไปให้ใหญ่ขึ้น เพราะพลังของเป้าหมายจะทำให้เราสำเร็จ มันจะทำให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากได้ อยากมี อยากเป็น แล้วจักรวาลจะส่งผู้คน สถานการณ์ ไอเดียต่างๆมาให้คุณ เพราะการโฟกัสจะทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาได้ ดังนั้นจงมีเป้าหมายที่จะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ และเพื่อที่คุณจะพิชิตมันให้ได้สักครั้งในชีวิต แล้วการเดินทางของคุณจะมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานที่กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ